นั่งนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดี
อ่า สวัสดีนะคะสำหรับในคาบเรียนนี้นะคะ ก็จะเป็นการทบทวนเนอะเกี่ยวกับการวัดการกระจายของข้อมูลนะคะ ซึ่งข้อสอบที่ครูจะนำเสนอแล้วเนี่ยก็จะเป็นข้อสอบ โอเน็ต นะคะ คือดูย้อนหลังมาเลยทั้งหมด สิบ ปี แล้วก็เลือกข้อนะมาสอนเรา บางข้อในหนังสือเรียนนะคะไม่มีเนาะครูก็อ่ะเอามาสอนเพิ่มเติมกับมีสิ่งบางอย่างที่นักเรียนต้องรู้นะคะอ่ะครูก็จะเริ่มเลยเนาะ อันดับแรกเลยค่ะ มาดูในเรื่องของทบทวนหน่อยเนาะในเรื่องของสูตรต่างๆนะคะ ก็จะมีการวัดการกระจายแบบสมบูรณ์ สมบูรณ์ก็คือเก็บข้อมูลมาชุดเดียว แล้วก็วัดเลยกระจายยังไง น้อยเกาะกลุ่มกันหรือ หรือว่ามันไม่เกาะกลุ่มกันกระจายมากกระจายน้อยนะคะ ตัวแรกก็คือพิสัยเนาะนะคะ เอา max ลบ min สองค่ะ พิสัยระหว่าง quartile interquartile range ก็หาจากเอา quartile ที่สามลบ quartile ที่หนึ่ง สามนะคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็ต้องดูว่าเป็นกลุ่มประชากรหรือว่ากลุ่มตัวอย่าง ถ้าเกิดเป็นกลุ่มประชากร square root sigma xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วน n นักเรียนก็จะเห็นว่าครูมีอีกสูตรหนึ่งด้วยนะคะสำหรับนักเรียนห้องวิทย์เนาะต้องมีอีกสูตรหนึ่งด้วยนะคะเผื่อไปสอบ แพท หนึ่งถ้าเกิดสูตรนี้สูตรเดียวบอกเลยนะคะ ใช้ไม่พอแล้ว ถ้าข้อสอบ แพท นะคะจำเป็นต้องรู้อีกสูตรหนึ่งด้วยนะนักเรียนก็ต้องจดลงไปเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเกิดเป็น เอส ดี ของกลุ่มตัวอย่างนะคะ square root sigma xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองแต่หารด้วย n ลบหนึ่งนะคะ อีกสูตรหนึ่งหน้าตาแบบนี้นะคะ แต่เท่าที่ครูดูในข้อสอบ แพท นะคะ เอส ดี ของกลุ่มตัวอย่างเนี่ยจะออกน้อยมากๆเลย ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มประชากร แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าปีนี้ของคุณจะไม่มีนะ แจ้งไว้ก่อนนะ แต่ถ้าเกิดจะเจอนะ ส่วนใหญ่อะข้อสอบ แพท นะคะร้อยละแปดสิบเนี่ยเป็นเจอตัวนี้มากกว่านะ เป็นกลุ่มประชากรนะ แจ้งให้ทราบนะคะ ถัดไปความแปรปรวนก็คือเอา เอส ดี มาทำไมลูกกำลังสองโอเค ไปต่อ สิ่งที่ต้องจดเพิ่มนะคะ ก็คือการหาความแปรปรวนรวม การหาความแปรปรวนรวมนะคะ เราจะมีหลักการหายังไง มันก็จะมีสองกรณีนะ ถ้า x bar เท่ากันกับ x bar ไม่เท่ากันหมายความว่าไง ยกตัวอย่างเช่น ครูเก็บข้อมูลมาสองกลุ่ม สมมุตินะคะ เป็น R หกทับหนึ่ง หกทับสองละกัน โอเคนะคะ วิชาคณิตศาสตร์เนาะ มีหกหนึ่งกับหกสอง เก็บหกหนึ่งมาปั๊บ หา x bar หา เอส ดี มา หกสอง ก็หา x bar หา x หา เอส ดี มา ทีนี้โจทย์ถามว่า เอ้ย ถ้าเราเอาสองกลุ่มนี้มารวมกัน เอส ดี รวมเท่าไหร่ หลักการคืออันนี้ โอเคไหมคะ คำว่า เอส ดี รวมก็คือเอาสองกลุ่มอย่างน้อยสองกลุ่มอะเอามารวมกัน แล้วก็หา เอส ดี ทีเนี้ยถ้าเกิด x bar เท่ากันเนาะจำสูตรเลยก็ได้ลูกนะคะ อ่ะมา ถ้า x bar กรณี x bar เท่ากันนะ ให้ข้อมูลชุดที่หนึ่งนะคะ มี n หนึ่งข้อมูล นะคะ ให้ความแปรปรวนมาเป็น เอส หนึ่ง กำลังสอง ข้อมูลชุดที่สองนะคะ มีอยู่ เอ็น สอง ข้อมูล ความแปรปรวนมาเป็น เอส สอง กำลังสองนะคะ ความแปรปรวนรวมจะมีค่าเท่ากันกับเอา เอ็น หนึ่ง คูณกันกับ เอส หนึ่ง กำลังสอง บวกกันกับ เอ็น สอง คูณ เอส สอง กำลังสอง แล้วก็หารด้วย เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง แต่ถ้าเกิดกรณีที่ x bar ไม่เท่ากันนะ สูตรยาวมากเลย ครูคิดว่าทำวิธีตรงจะง่ายกว่า แต่ในความเป็นจริงอะอยากสอนวิธีตรงนะ แต่ณเวลาตอนนี้มันน่าจะไม่พอแล้วนะคะ โอเน็ตเคยออกนะ แล้วครูก็เอามาด้วยนะคะ โอเน็ตเคยออกนะ อ่ะ มาไปต่อ ข้อที่ควรรู้นะคะ ต่อไปคืออะไรอีก อ่ะ ดูนะคะ มาดูต่อไปนะคะ การวัดการกระจายสัมพัทธ์ ก็คือไว้สำหรับการเปรียบเทียบข้อมูลตั้งแต่สองข้อมูลขึ้นไปถูกไหม ว่ากระจายมาก กระจายน้อย อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมีสูตรเดียวก็คือการหาสัมประสิทธิ์การแปรผันหาได้จากเอา เอส ดี ส่วนด้วยค่าสัมบูรณ์ของ x bar ถัดไปนะคะ ข้อที่ควรรู้นะคะ ก็คืออันนี้นะ เขาบอกกำหนดให้ข้อมูลนะ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ถึง เอ็กซ์ เอ็น เนี่ย มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น x bar อ่ะ ข้อมูลนี้นะคะ มี n ตัวนี้นะ มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น x bar นะคะ ส่วนมี แล้วก็มีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น s ให้ a b เป็นจำนวนจริง ดูนะคะ ข้อมูลนี้นะ ข้อมูลนี้เกิดจากการตัดต่อจากข้อมูลข้างบนนี้นะคะ หมายความว่าไง ก็คือเอา a เข้าไปบวกกับทุกตัวเลย ก็คือบวกด้วยค่าคงที่ ข้อมูลที่หนึ่งบวก a ข้อมูลที่สองก็บวก a ข้อมูลที่สามก็บวก a จนข้อมูลสุดท้ายก็บวก a ถามว่า x bar ใหม่เป็นยังไง x bar ใหม่จะเท่ากันกับ x bar ตัวเดิม บวกกันกับ a เอส ดี เปลี่ยนไหมคะ ไม่เปลี่ยนนะคะ เอส ดี เป็น เอส ดี เดิม ไปต่อถ้าเกิดครูเอาค่าคงที่เป็นลบล่ะ ข้อมูลที่หนึ่งลบ a สองก็ลบ a สามก็ลบ a นะคะ จนข้อมูลสุดท้ายก็ลบ a เหมือนกัน x bar ใหม่เป็นยังไง x bar ใหม่จะเท่ากันกับ x bar ตัวเดิม ลบ a เอส ดี เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน ไปต่อนะคะ ถ้าเกิดครูเอาค่าคงที่เข้าไปคูณ หมายความว่าตัวนี้เอา b เข้าไปคูณ เอา b เข้าไปคูณ คูณทุกตัวเลยด้วย b x bar ใหม่เป็นยังไง x bar ใหม่จะเท่ากันกับ b คูณกันกับ x bar ตัวเดิม ส่วน เอส ดี เปลี่ยนไหมทีนี้นะ เปลี่ยนแล้ว เอส ดี จะเท่ากันกับค่าสัมบูรณ์ของ b คูณกันกับ เอส ดี เดิม ไปต่อนะคะ ถ้าเกิดทั้งคูณทั้งบวกล่ะ หรือทั้งคูณทั้งลบนะ ครูก็เลยใส่เป็นบวกลบเอาไว้แบบนี้ บวกก็ได้ ลบก็ได้นะคะ หมายความว่าไง ข้อมูลตัวนี้เอา A เข้าไปคูณ แล้วก็บวกด้วย B ข้อมูลที่สองก็เอา A เข้าไปคูณบวกด้วย B ทำไปจนกระทั่งตัวสุดท้าย x bar ใหม่เป็นยังไง x bar ใหม่จะเท่ากันกับ A คูณ x bar เดิม บวกลบ b ส่วน เอส ดี ล่ะ เท่ากันกับค่าสัมบูรณ์ของค่าคงที่ตัวนั้นคูณกันกับ เอส ดี เดิม อันนี้ข้อสอบโอเน็ตเคยออกอยู่ข้อหนึ่งนะคะ ถ้าเราใช้คุณสมบัติ ถ้าเรารู้คุณสมบัติก็จะไม่ต้องคำนวณนะ ก็จะง่ายนะคะ อ่ะ มาไปต่อเริ่มเลยนะคะ เราเริ่มมาที่ข้อแรกกันนะ ข้อนี้เขาบอกว่า ข้อมูลกลุ่มตัวอย่างชุดหนึ่งมีห้าจำนวน ถ้าข้อมูลชุดนี้มีฐานนิยมเป็นหก มัธยฐานเป็นแปด พิสัยเป็นสิบ และค่าเฉลี่ยคณิตเป็นสิบ แล้วส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้อันนี้เป็น โอเน็ต ปีหกสามนะคะ ดูปลายทางก่อน ปลายทางเขาหาอะไรลูก ตอบสิ ปลายทางให้หาอะไร อ่า ข้อนี้นะคะ เขาให้หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ให้หา เอส ดี พูดง่ายๆ เอส ดี ของกลุ่มประชากรหรือตัวอย่าง ตัวอย่างนะคะ อ่า รู้ก่อนนะ ข้อนี้เขาให้หา เอส ดี ของกลุ่มตัวอย่าง ดังนั้นนะคะ ครูก็ทำการเขียนสูตรเลยปลายทางก่อน ยังไม่รู้ห้าตัวหน้าตาเป็นยังไง ขอดูปลายทางก่อนนะคะ อ้าว ตอบให้ชื่นใจสิ เอส ดี ของกลุ่มตัวอย่างหายังไง square root อะไร ซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองหารด้วยใครคะ หารด้วย n ลบหนึ่งเนาะ แสดงว่าหน้าที่ของหนูก็ต้องรู้ว่า x bar เป็นใคร แล้วก็ต้องรู้ว่าห้าตัวนี้หน้าตาเป็นยังไง เห็นภาพไหมคะ แสดงว่าเขาพูดคำหนึ่งเนาะ อ่ะ เรามาวิเคราะห์ก่อนนะ เขาบอกว่าฐานนิยมเป็นหก มัธยฐานเป็นแปด พิสัยเป็นสิบ แล้วก็ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นสิบนะคะ ตัวเวลาครูอ่านโจทย์เนี่ย สิ่งที่ครูชอบนะ พุ่งเป้าไปเนี่ย ครูจะดูตัวนี้เลย มัธยฐาน มัธยฐานคือตัวที่เป็นไง จำได้ไหมเนี่ย ตัวตรงกลาง แต่หนูต้องทำการเรียงข้อมูลนี้จากน้อยไปหามาก แสดงว่าข้อนี้นะคะ ครูก็จะเริ่มดังนี้เลยค่ะ ครูทำการวิเคราะห์เลยเนาะ ครูทำการเรียงก่อน เรียงข้อมูลนะ จากน้อยไปมากก่อน มีห้าตัวเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปต่อนะคะ มัธยฐานเป็นแปด มัธยฐานคือตัวตรงไหนคะ ตรงกลาง แสดงว่าตัวที่เท่าไหร่มีค่าเป็นแปด ตัวที่สาม อ่ะ โอเค อันนี้คือตัวตรงกลางนะคะ อันนี้ก็คือ มีเดียนเนอะ มัธยฐานของเรา ไปต่อ ครูบอกแล้วว่าข้อมูลชุดนี้เรียงจากน้อยไปมาก แสดงว่าเติมใครได้อีก อ่ะ ตอบครูสิ ฐานนิยม เพราะว่าอะไร มันต้องน้อยกว่าแปด ถูกไหมคะ อยู่ทางซ้ายเนอะ แสดงว่าตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สองรู้แล้ว เป็นหกทั้งสองตัวเลย โอเคไหมคะ อ่ะ เรารู้อะไรอีก พิสัย พิสัยหาไง แม็กลบมินนะคะ แสดงว่าตัวนี้มันเป็นค่าที่สูงสุดถูกไหมอ่ะ ครูก็วิเคราะห์ต่อเนาะ จากพิสัยนะคะ หาจากเอา x max ลบกันกับ x min ใครคือ max ล่ะ ไม่รู้ อ่ะ x max ไม่รู้อ่ะ minimum คือใครคะ หก แต่รู้ว่าลบกันแล้วมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ สิบ ก็ย้ายหกจากลบไปบวก ดังนั้นนะคะ ข้อนี้ x max เราคือใครลูก สิบหก ก็แสดงว่าตัวนี้นะขอค่าทิ้งนะ มีค่าเป็น สิบหก อันนี้โอเคไหม แสดงว่าหนูก็ยังไม่รู้อีกตัวหนึ่ง งั้นครูให้ตัวนี้เป็น A กันแล้วกัน อ่ะ เรายังไม่ได้ใช้ข้อมูลไหนอีกตัวหนึ่ง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะน่ารักมากเลย ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหาไงลูก เอาบวกกันกี่ตัวเลย ห้าตัวนี้บวกกันแล้วหารใครคะ หารห้าเนอะอ่ามา x bar เกิดจากเอาหกบวกหกบวกแปดบวก a บวกสิบหกแล้วหนูก็หารด้วยห้า ซึ่ง x bar ข้อนี้เท่าไหร่ลูก สิบเนอะแล้วหนูก็ย้ายใครไปเนี่ย ห้าจากหารไปคูณ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่พูดเลย ห้าสิบเท่ากับเท่าไหร่ช่วยบวกหน่อยแล้ว หกบวกหกเป็น หกบวกหกสิบสอง สิบสองกับแปด ยี่สิบ ยี่สิบกับสิบหก ก็จะกลายเป็นสามสิบหกบวก a แก้สมการหา a ทำไง สามสิบหกไปลบ แสดงว่า a เท่าไหร่ลูก a มีค่าเท่ากันกับ สิบสี่ อ่ะรู้แล้วข้อนี้ a เป็น สิบสี่ ทีนี้ถามก่อนรู้ห้าตัวยัง รู้ x bar ยัง หา เอส ดี ได้ยัง ได้แล้วเนาะ การหา เอส ดี ครูก็ย้ำเสมอ หนึ่ง หา x bar ก่อนซึ่งได้ละนะคะ แล้วก็ต้องตีตารางเป็นกี่คอลัมน์จำได้ไหม สามคอลัมน์เนอะอ่ะครูก็จะตีตารางทางนี้เลยนะคะ สามคอลัมน์เลยนะคะ ใช้เวลามากหน่อยนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเออเลขเราก็ถูก ถูกไหมคะ คำนวณมาถูกต้องเนอะอ่านี่ xi ถัดไปต้องเป็นใครนะ xi ทำไมพูดดังๆ ลบ x bar ถัดไปต้องเป็นใครลูก อ่า เอา xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสอง xi เป็นใครบ้างตอบหน่อยเร็ว มีหก หก แปด สิบสี่ สิบหก x bar เท่าไหร่ตอบให้ชื่นใจ x bar เท่าไหร่ โจทย์ให้มาแล้วเป็นสิบอ่ะ ช่วยลบหน่อยแล้ว หกลบสิบ ลบสี่ ลบสี่ ลบสอง สี่ หก อ้าวกำลังสองสิ สิบหก สิบหก สี่ สิบหก แล้วก็ทำอะไรกันเนี่ย บวกกัน อ่ะ มา อันนี้ก็จะกลายเป็นซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสอง ได้เท่าไหร่ล่ะ ช่วยบวกหน่อยเร็ว นี่ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกสี่ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบแปด อ่า ใส่ แปด ทดสองนะ สอง สาม สี่ ห้า ห้า กับสาม เป็น แปด อ่า ได้ละนะคะ เป็น แปดสิบแปด ก็มาสวมแทนในสูตรเลยนะคะ ก็จะกลายเป็น square root อะไรเอ่ย แปดสิบแปด ส่วนใครเนี่ย สี่ เพราะว่า n เป็นเท่าไหร่ ห้า เนอะ ห้า ลบหนึ่ง เหลือ สี่ ก็จะกลายเป็น square root เท่าไหร่ตอบเลย ยี่สิบสอง ตอบข้อไหนคะเนี่ย ข้อที่สองนะคะ ข้อนี้นะคะ เอส ดี ของข้อนี้ก็คือตอบ ยี่สิบสอง โอเคนะ ไปต่อละนะคะ เนื่องจากอัดวิดีโอเนาะ ถ้าจะเอ่ยชื่อชื่นชมใครก็คงจะไม่ดีใช่ไหม มันจะฝังลงไปอย่างเงี้ยเนาะ เออ ฉะนั้นเนี่ย ตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนกันหน่อยเนาะ โฟกัสครูหน่อยนะ อ่ะ มา ไปต่อ ไม่เกรงใจนี่จะเอ่ยชื่อเนี่ย นี่ไม่หยุด นี่ไม่หยุด stop ด้วยนะเนี่ย นี่มันจะฝังไว้นะเนี่ย เออ ไป ต่อ ข้อถัดไปนะคะ ข้อนี้นักเรียนดีมาก นะ นักเรียนดอกจันข้อนี้เลยนะคะ เป็นข้อที่มันเป็นแนวบางอย่างนะ ก็คือโจทย์อ่ะ เดี๋ยวมันจะมีข้อถัดไปอีกเนี่ยจะเห็นเลย ข้อถัดไปเนี่ย ดูแล้วตอบได้เลย โอเคไหมคะ แต่นักเรียนต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนนะ อ่ะ เริ่มที่ข้อนี้นะ เขาบอกว่า ตารางแสดงคะแนนสอบและค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบของนักเรียน สี่ คนจากการสอบ ห้า ครั้ง ที่แต่ละครั้งมีคะแนนเต็มเท่ากันนะคะ ครั้งที่หนึ่ง นักเรียนคนที่หนึ่งได้ สิบ คะแนน คนที่สอง สิบเอ็ด คะแนน คนที่สาม สิบเอ็ด คะแนน คนที่สี่ สิบสอง คะแนน เขาให้ x bar มาแล้วด้วย แล้วก็สอบจนถึงครั้งที่ห้า ได้ดังนี้เนอะ เขาถามว่าผลการสอบครั้งใดมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมากที่สุด ถามก่อนการหา เอส ดี ลำบากไหมเนี่ย ถ้าหาเนี่ยหนึ่งต้องหาอะไรก่อน x bar แล้วก็ต้องมาตีสามคอลัมน์นู่นนี่นั่นขึ้นมา เก็ตภาพไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยอ่ะฟังดีนะ ฟังดีนะ เขาถามว่าเอออะไรเอ่ย เขาถามว่าผลการสอบครั้งใดเนี่ยมีอะไรเนี่ย มี เอส ดี สูงสุด ถูกไหมคะ ถามต่อ อันนี้นักเรียนช่วยครูวิเคราะห์หน่อย นักเรียนคิดว่าเป็น เอส ดี ของกลุ่มไหน กลุ่มประชากรหรือกลุ่มตัวอย่างคะอันเนี้ย เขาพูดไหม เขาพูดอะไรบ้างเนี่ย ประชากรเขาเก็บมาห้าคนเอง ถูกไหมคะ เป็นกลุ่มประชากรเนอะ ดูปลายทางก่อน เอส ดี หาไงนะ เอส ดี ของกลุ่มประชากรหาจาก square root sigma xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสอง หารด้วย n ถูกไหมคะ ถามต่อ ทั้งห้าข้อมูลเนี้ยจำนวนข้อมูลเท่ากันไหมเท่าไม่เท่า ห้าข้อ ห้า เนี่ย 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 ครั้งที่หนูต้องหาห้าครั้งถูกไหมคะ ซึ่งจำนวนที่เก็บมาเท่ากันไหมเนี่ย ไม่เท่าหรอ ไม่ใช่สี่คนเท่ากันหรอ สี่คนเท่ากันไหม เท่ากัน พูดง่ายๆแสดงว่าเดี๋ยวมันต้องหารด้วยสี่ถูกไหมคะ เก็ตภาพไหมอ้าว ไปต่อนะ ไปต่อนะ ฟังครูดีๆนะ แสดงว่าในความเป็นจริงแล้วข้อนี้เขาถามว่า เอส ดี ใครเนี่ยสูงที่สุดจำเป็นต้องหาจนจบไหมไม่ต้อง เพราะเนื่องจากตัวหารเท่ากัน หนูแค่วิเคราะห์แค่ใคร วิเคราะห์แค่ตัวเศษ เก็ตภาพปะ เศษใครมาก เอส ดี ก็มากเลย โอเคไหม โอเคไหมเนี่ย อ่ะ ไปต่อนะ ดังนั้นนะคะ ครูก็ทำการวิเคราะห์ข้อมูลที่หนึ่งเลยนะคะ ครูก็ตีตารางเลย ปึ๊บ ข้อมูลที่หนึ่งของครู อ่ะ เดี๋ยวนึงนะ อ่ะ ข้อมูลที่สอง ข้อมูลที่สาม ข้อมูลที่สี่ แล้วก็ข้อมูลที่ห้า ชึบนะคะ ตีก่อน เสียเวลาตอนตีไม่เป็นไรลูก เอาตอนอันเนี้ยข้อนี้ถ้าเข้าใจนะ ไม่แน่หรอกปีนี้ก็อาจจะมาออกอีกก็ได้นะคะ ชึบ อ่ะ มา ช่องแรกก็คือ xi ถูกไหม ช่องนี้ก็คือ xi ลบ x bar อันนี้ก็คือเอา xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองเนาะ ถามก่อน ข้อมูลชุดที่หนึ่ง มีสี่ตัวคือใครบ้างคะ สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง อ้าว x bar เท่าไหร่เนี่ย สิบเอ็ด นี่ x bar คือ สิบเอ็ด เอาลบให้ครูหน่อยแล้ว
ลบ
ลบหนึ่ง
ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง
กำลังสองสิ
หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง
อ้าว หาผลรวมสิ
สอง
เออ โอเคไหมคะ เอาไปต่อข้อมูลที่สองอ่ะ นี่ xi xi ลบ x bar อันนี้ขอเขียนอย่างนี้นะ กำลังสองนี้นะ อ่ะ มา ใส่ก่อนเร็ว สิบสาม สิบสาม เก้า เก้า อ่ะ เร็ว x bar เท่ากันกับ สิบเอ็ด
สอง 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 ลบสอง
ลบสองกำลังสองสิ
สี่ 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 สี่
อ่า หาผลบวกได้เท่าไหร่ สิบหก อ่ะ ไปข้อมูลที่สาม xi เท่าไหร่มั้งเนี่ย สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสอง อ้าว เอา xi ลบ x bar x bar ข้อนี้ขอให้ละ สิบสอง อ่ะ ช่วยหน่อยเร็ว ลบหนึ่ง
ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์
อืม กำลังสองมา
หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์
เอาหาผลรวม
สอง
อ่ะ ไปข้อมูลที่สาม ไอ้ข้อมูลที่สี่ขอโทษที สิบสี่ สิบ สิบสอง สิบสอง อ่ะ มาเร็ว xi ลบ x bar x bar เป็นเท่าไหร่ สิบสอง
สอง ลบสอง ศูนย์
อ่ะ กำลังสอง
สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์
อ่ะ ผลรวม
แปด
อ่ะ ไปต่อสุดท้าย xi เท่าไหร่เนี่ย สิบสาม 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 เอา xi ลบ x bar เนาะ x bar เท่าไหร่เหมือนกันเนี่ย ลบกันได้เท่าไหร่เนี่ย ศูนย์ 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 แสดงว่าผลบวกเท่าไหร่ข้อนี้ ถามต่อ เอส ดี ตัวไหนสูงที่สุดคะ ข้อมูลไหนสูงสุดคะ เหตุผลขอเหตุผลหน่อย
เพราะว่ามีค่ารวมมากที่สุด
เพราะว่าทำไมคะ ผลรวมทำไมคะ มากที่สุด พูดง่ายๆคือตัวเศษสูงสุดถูกไหม ตัวหารมันเท่ากันเนาะ ใช่ไหมคะ แสดงว่าใครสูงสุดข้อนี้ เอส ดี ข้อมูลที่สองสูงสุดค่ะ สังเกตอะไรบางอย่างไหม ถ้าเกิดข้อมูลทำไมเอ่ย เท่ากันหมดเลย ทุกตัวเท่ากันก็คืออย่างตัวอย่างที่ห้า อย่างข้อที่ห้า แสดงว่า เอส ดี จะกลายเป็นเท่าไหร่ทันทีเลยเนี่ย ศูนย์ นักเรียนลองวิเคราะห์เนาะ จะเห็นว่าข้อมูลที่สองเนี่ย นักเรียนจะเห็น นักเรียนจะเห็นว่าทำไมคะ มันมีความแตกต่างกันมากกว่า ถูกไหม มันมีความแตกต่างกันเนาะ มากกว่า แสดงว่าข้อนี้นะคะ ถ้าเกิดข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้เกาะกลุ่มกันน่ะ มันยิ่งห่างๆกัน เอส ดี ก็จะเป็นไงไปด้วย มากตามไปด้วย อ่ะ ฉะนั้นนะคะ นักเรียนจะไปข้อต่อไปนะ หนึ่ง สอง สาม ชึบนี่ค่ะ ข้อนี้นะคะเป็น โอเน็ต ปีหกหนึ่ง นะคะ ข้อนี้เป็น โอเน็ต ปีหกหนึ่งนะคะเขาถามว่าข้อมูลชุดใดมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมีค่ามากสุด เออเขาถามว่าข้อมูลใดเนี่ย เอส ดี มากที่สุด อ่ะวิเคราะห์สิ นักเรียนว่าข้อไหนน้อยสุดก่อน ข้อหนึ่งหนูว่า เอส ดี เท่าไหร่ ศูนย์นะคะ เพราะเนื่องจากทุกตัวมีค่าไปหมดเลย เท่ากันหมดเลย เออ เห็นไหมน่ารักมากเลยนะคะ จากการสังเกตเราพบแล้วว่าข้อนี้เนอะ ใครเนี่ยมี เอส ดี สูงสุดตอบข้ออะไรคะ ข้อสองนะ นักเรียนถูกลูก แต่ถ้าเกิดครูให้เดานะ นักเรียนส่วนใหญ่นักเรียนคิดว่าเขาตอบอะไรกัน ข้อหนึ่งเพราะนักเรียนจะเห็นว่าข้อหนึ่งทำไมคะ ตัวเลขมันเยอะ เอส ดี น่าจะมาก ถูกไหม แต่มันไม่ใช่ประเด็นของ เอส ดี เนอะ เอส ดี เป็น เอส ดี เป็นการดูว่า เฮ้ย ข้อมูลแต่ละตัวเนี่ย มันทำไมคะ ห่างกันกับ x bar มากน้อยแค่ไหน นักเรียนก็จะเห็นว่าข้อสองเนี่ยทำไมคะ ทุกตัวเนี่ยมันห่าง มันไม่มีตัวซ้ำกันเลย เห็นไหมคะ เออ นะ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อสองนะคะ ไปลองตีตารางทำเองก็ได้ แล้วข้อนี้โหดกว่าอีกนะ x bar ให้ไหม ไม่ให้นะ ไม่เหมือนข้อปีที่แล้วของปีหกสองนะ นี่โอเน็ตปีเห็นไหม มันออกใกล้กันเลยเนี่ย โอเค ถ้าปีนี้มาออกอีกทำได้ไหมเนี่ย ฮะ ทำได้ไหมเนี่ย เอาตอบดังๆ ทำได้นะ ปีนี้ออกอีกก็ทำได้นะ อ่ะ มา ข้อถัดไปนะ มาดูข้อนี้ ข้อที่ยี่สิบแปดนะ อันนี้เป็น โอเน็ต ปีหกสิบนะคะ เขาบอกว่า ข้อมูลชุดหนึ่ง เป็นจำนวนเต็มบวก สี่ จำนวน ถ้าฐานนิยมเป็นหก มัธยฐานเป็นห้า พิสัยเท่ากับสี่ แล้วผลบวกของข้อมูลชุดนี้ เท่ามีค่าเท่าไหร่ ถามต่อเวลาครูเจอนะ อันดับแรกนะ วิเคราะห์ก่อน อันนี้นะ ข้อมูลชุดนี้เป็นจำนวนเต็มบวกสี่จำนวน มีฐานนิยมมาละ มีมัธยฐานมาด้วย แถมมีพิสัยด้วย แล้วเวลาครูเห็นมัธยฐานทีไรครูชอบทำไมคะ มองว่ามันต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก โอเคนะคะ อ่ะ แสดงว่าข้อนี้นะครูก็วิเคราะห์เลยว่า งั้นครูทำการเรียงข้อมูลเลยจ้ะ เรียงข้อมูลนะ จากน้อยไปมากก่อน ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ อ่ะ ดังนี้ แต่เราก็ยังเติมใครไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว เก็ตภาพป่ะ แสดงว่าครูมาเริ่มวิเคราะห์นะ ครูจะวิเคราะห์จากอะไรดีนะ ครูจะวิเคราะห์จาก ครูจะเริ่มนะ จากฐานนิยมนะคะ หนึ่งนะ ครูวิเคราะห์ก่อน ครูจะวิเคราะห์จากฐานนิยม เราวิเคราะห์นะจากฐานนิยม เออ ฐานนิยม เติบ ฐานนิยมก็คือเป็นข้อมูลที่มีการทำไมเอ่ย ซ้ำกันสูงที่สุด คำถามคือ มีหก อยู่สี่ตัวได้ไหม ทุกตัวเป็นหกหมดเลยได้ไหมเนี่ยเป็นหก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 ได้ไหม
เพราะว่าพิสัยมัน
ได้ไหม ตอบครูก่อนเร็วหนึ่งสองสามได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะอะไร พอพิสัยเท่าไหร่คะสี่ถ้าเกิดครูเติมหกไปหมดเลยปั๊บทำไมคะเนี่ยพิสัยเท่าไหร่เนี่ยศูนย์สอดคล้องไหมไม่สอดคล้องเออน่ารักมากเลยนะคะแสดงว่าข้อนี้เนอะมีหกสี่ตัวไม่ได้ค่ะเพราะว่าจะไม่สอดคล้องกับพิสัย ไปต่ออ้าวมีหกสามตัวได้ไหม เนื่องจากครูบอกแล้วว่าข้อมูลนี้ต้องเรียงจากน้อยไปมากแสดงว่าหกต้องอยู่ทำไมคะติดกัน ถูกไหมอ่างั้นครูก็จะเริ่มเนอะให้หกอยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ยหกอยู่ตรงนี้ ได้ไหมหกมีหกสามตัวได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าอะไรเป็นกรณีนี้ไม่ได้เพราะว่า เพราะว่ามัธยฐานไหมคะเป็นห้าเนี่ยมัธยฐานเกิดจากเอาตัวตรงกลางสองตัวบวกกันหารสอง หกบวกหกสิบสอง สิบสองหารสองได้หกใช่ห้าไหมไม่ใช่อ่ะต่องั้นหกอยู่ตรงนี้ได้ไหม ก็ไม่ได้มัธยฐานไม่ได้ห้าอีกเก็ตภาพป่ะก็แสดงว่าข้อนี้มีหกสามตัวได้ไหมไม่ได้ก็ไม่สอดคล้องกับมัธยฐานแสดงว่าต้องมีหกกี่ตัวแน่ๆเออสองตัวมีหกตัวหนึ่งได้ไหมแค่ตัวเดียวได้ไหมไม่ได้ก็ถ้าเกิดมีหกแค่ตัวเดียวก็จะกลายว่าข้อมูลชุดนี้ไม่มีฐานนิยมถูกไหมคะแสดงวิเคราะห์ต่อแสดงว่าข้อนี้จะต้องมีหกสองตัว แน่นอนอ่ะทุกคนโอเคไหม กับข้อนี้ แต่เราก็ไม่รู้อีกว่าหกมันวางตัวยังไง ใช่ไหมคะอ่ะครูก็จะไปต่อนะ การที่เรามีหกสองตัวนะคะมันก็จะออกมาเป็นแพทเทิร์นนี้ได้จ้ะอ่ะนี่นะนี่สี่ตัวนี้นะเติร์ดเติร์ด หกต้องอยู่ติดกันถูกไหม หกอาจจะอยู่ตรงนี้สองตัว หรืออยู่แบบนี้ หรืออยู่อย่างนี้ อ่ะช่วยวิเคราะห์หน่อย หกมันวางอยู่ยังไงไม่ได้ ตรงกลางสองตัวเพราะว่าอะไรคะ มัธยฐานจะไม่ใช่ห้าโอเคไหมอ้าวเออน่ารักมากเลยแสดงว่าวางแบบนี้ไม่ได้นะ ไปต่อนะรู้แล้วไม่แบบหนึ่งก็แบบสองแสดงว่าเราก็ต้องวิเคราะห์จากอะไรต่อมัธยฐานต่อโอเคนะคะมัธยฐานเท่าไหร่เนี่ย ห้าอ่ะงั้นครูนะคะสมมตินะครูคิดว่ามันคือกรณีที่หนึ่งนะคะครูกำลังจะเช็คกรณีนี้ละ งั้นครูก็ให้ตัวนี้เป็น A ซะครูก็ทำการอะไรเอ่ยเช็คมัธยฐานเลย เช็คมัธยฐาน ดูซิมัธยฐานหาจากอะไรนะ ตัวตรงกลางก็คือเอาหกบวก A หารสองจะต้องมีค่าเท่ากันกับห้าย้ายสองจากหารไปคูณหกบวก A เท่ากันกับสิบแสดงว่า A เท่าไหร่คะสี่เอาถามก่อนตรงเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเป็นสี่ได้ไหม เพราะว่าอะไร เออโอ้น่ารักมากเลย เพราะว่าเนื่องจากข้อมูลนี้เราพูดกันไว้แล้วว่ามันต้องทำการเรียงจากน้อยไปมาก ก็แสดงว่าไปกรณีนี้ก็ไม่ได้อีก เออ ขอโทษทีอ่ะไปกรณีนี้ก็ไม่ได้อีก ก็แสดงว่าจุดสุดท้ายเป็นกรณีสุดท้ายเลย ถูกไหมคะ เออ น่ารักน่ารัก แสดงว่ารู้แล้วหกต้องอยู่ตรงนี้หกต้องอยู่ตรงนี้ แสดงว่าตัวตำแหน่งที่สองคือใคร สี่ แสดงว่าใครน้อยสุดเนี่ย พี่ใส่เขาบอกพี่ใส่เป็นสี่ หกลบใครเหลือสี่อ่ะ หกลบสองแล้วก็รู้แล้วแสดงว่าสี่ข้อมูลนี้คือใครคะสองสี่หกหกโจทย์ถามอะไร ผลบวกอ่ะตอบเลยข้อนี้บวกกันได้เท่าไหร่เอ่ย ผลบวกของข้อมูลนี้ ก็คือ
สิบแปด
สิบแปด ตอบข้อสองเป็นไงง่ายไหมโอเน็ตเรานะคะ เออ ไม่ยากเนอะน่าจะพอทำได้อยู่นะคะ อยู่ใครอยู่ในภวังค์ลืมตาตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ลืมตาตื่น ลืมตาขึ้นมา ไป ไปข้อสุดท้ายฟรึบนะคะ ข้อสุดท้ายของวันนี้นะ เขาบอกว่า ข้อมูลชุดหนึ่ง มีการกระจายแบบสมมาตร จำได้ไหมการกระจายแบบสมมาตรเป็นไง
เท่ากัน
อะไรเท่ากัน
สองฝั่ง
สองฝั่งเท่ากัน อะไรกระจายแบบสมมาตร เป็นยังไง ก็คือโค้งปกติอะ จำได้ปะเนี่ย กระจายแบบสมมาตรเนี่ย เรียนแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย แสดงว่าทำไมคะเนี่ย ฐานนิยมเท่ากันกับ x bar ใช่ไหม เท่ากันกับมัธยฐานจำได้ไหมเนี่ย ค่ากลางสามค่าเท่ากัน ไม่รู้เขาพูดถึงเรื่องนี้หรือเปล่า แล้วเขาบอกว่าไงอีก ถ้าช่วงนะคะ ช่วงเปิด x bar ลบ สาม s ถึงเปิด x bar บวก สาม s เท่ากันกับเปิด หนึ่งพันสี่ร้อย ถึงเปิด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ โดย s เป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะ x bar เป็นค่าเฉลี่ยคณิต แล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตและความแปรปรวนของข้อมูลนี้คือข้อใด เขาเหมือนดูอะไรซับๆซ้อนๆเนาะ แต่ในความเป็นจริงไม่มีอะไรเลยข้อนี้ เขาแค่บอกว่าอะไรเนี่ย ถ้าช่วงนี้มันเท่ากับช่วงนี้ก็เปลี่ยนสิเนี่ย เท่ากัน ก็แสดงว่าไงคะ ตัวหน้าก็ต้องเท่ากันถูกไหม ตัวหลังก็ต้องเท่ากันถูกไหม หลักการมีแค่แหละ พูดง่ายๆแสดงว่าข้อนี้เป็นการแก้สมการเชิงเส้นสองตัวแปร อ่ะไปต่อนะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ ก็จะให้ x bar ลบ สาม s เท่ากันกับ หนึ่งพันสี่ร้อย ให้เป็นสมการที่หนึ่ง x bar บวกกันกับ สาม s เท่ากันกับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เป็นสมการที่สอง เออ แก้สมการเอาไงดี ก็เอา สมการที่หนึ่งมาบวกกันกับสมการที่สองซะนะคะ เอาซ้ายบวกทางซ้ายเนอะ เอาขวาบวกทางขวา ไปต่อซ้ายบวกซ้าย x bar บวก x bar เป็นเท่าไหร่
สอง
อ่า สอง x bar ไปต่อ ลบ สาม s บวก สาม s เป็นไง หายแล้ว อ่ะ ฝั่งขวาบวกกันได้เท่าไหร่คะ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ ย้ายสองจากคูณไปหาร x bar เท่าไหร่
หนึ่งพัน
สี่ร้อยเก้าสิบ เออ ตัดข้อไหนทิ้งก่อนเลยเนี่ย
ตัดข้อหนึ่ง
ตัดข้อหนึ่งเลยใช่ไหม ตัดข้อไหนอีก ข้อสองทิ้งอีก อ่ะ ไปต่อได้ x bar แล้วก็ต้องไปตามหาอะไรอีก s เอาไปแทนซิแทนในไหนดี
แทนใน
อ่ะ ในสองก็แล้วกัน อ่ะ ไปต่อนะ จากสมการที่สองนะคะ ก็คือ x bar บวก สาม s เท่ากันกับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เออ แทน x bar ไปเท่าไหร่
พันสี่
อ่า แทน x bar ตัวนี้เนาะ ปึ๊บ เป็นเท่าไหร่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บวกกันกับ สาม s เท่ากันกับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ย้าย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ จากบวกไปลบ สาม s ก็เลยจะเป็นเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ลบกันกับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ อ่ะ สาม s เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย ศูนย์ สิบแปด ลบเก้า เหลือ เก้า แสดงว่า s เดียวเท่าไหร่คะ สามสิบ แต่เขาถามหาอะไรเนี่ย ความแปรปรวน ดังนั้น s square เท่าไหร่ สามสิบ คูณ สามสิบ เท่ากันกับ เก้าร้อย แสดงว่าข้อไหนถูกอ่ะ
ห้า
อ่า ข้อห้าถูก นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะ มันไปทบทวนนะคะ อ่ะ หัวหน้ามาบอก
ระเบียบนั่งนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ